ขอน้อมกราบ คติธรรมคำสอน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และกัลยาณมิตรทุกท่านครับ วันนี้ช่องคิดดี มีพลังบวก Channel มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอนำเสนอ ทุกข์สุขอยู่กับเราไม่นานจริงหรอ คุณผู้ฟังครับ ชีวิตคนเรา มักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ และไม่ได้มีแค่เส้นตรง มักมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาในชีวิต เราจะต้องเจอทั้งความทุกข์ และความสุข ทุกข์หรือสุขอยู่กับเราไม่นาน หลายคนเคยได้ยินคำนี้ และหลายๆครั้ง คนมักนำคำพูดนี้ มาปลอบใจตนเอง เพื่อที่จะผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ โดยจากประสบการณ์ของเรา แล้วเราใช้เพื่อปลอบใจตัวเอง ในวันที่เรารู้สึกแย่ หรือ รู้สึกไม่ดี เรามักจะใช้คำนี้เพื่อปลอบประโลมความรู้สึกของตัวเอง และเพื่อย้ำเตือนกับตัวเองว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ต้องขอออกตัวก่อนเลยนะครับว่า ตัวเราเองใช้คำคำนี้อยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียว เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ทำให้เราใช้คำนี้เพื่อให้กำลังใจปลอบใจตัวเองอยู่เสมอ คำพูดนี้ มักปรากฏอยู่ในช่วงชีวิตของเรา ในหลายๆความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเศร้า ดีใจ เฉยๆ เครียด แต่เมื่อเราได้เรียนรู้ เราจะพบคำนี้ก็มีส่วนจริง แต่ความรู้สึกต่างๆ ความทุกข์ ความสุข จะนานหรือไม่นาน ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเอง ประสบการณ์ทุกข์สุขของเรานั้น เกิดจากการทำงาน แล้วเกิดปัญหา หรือ จากครอบครัว ที่เกิดปัญหา เราเคยรู้สึกว่า ทุกข์มันจะอยู่กับเราไม่นานจริงๆหรอ แล้วทำไมตอนนี้ เราถึงทุกข์ รู้สึกแย่ได้ขนาดนี้ แต่พอเรื่องราวปัญหานั้นผ่านไป เรากลับมองว่า มันผ่านไปแล้ว เลยทำให้เรารู้ว่า ทุกข์หรือสุขที่อยู่กับเรานั้น จะนานหรือไม่นานนั้น ขึ้นอยู่ที่ตัวเราเอง ว่าเราคิดหรือรู้สึกว่าความทุกข์หรือความสุขที่ได้รับนั้นสั้นหรือยาว แต่สุดท้าย ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข มันต้องผ่านไป ไม่สักวันหรือวันใดก็วันหนึ่ง ทำให้เรารู้ว่านั่นแหละคือสิ่งที่เรียกว่าชีวิตของมนุษย์ ทุกคนมีความทุกข์หรือความสุขไม่เท่ากัน จะยาวนานหรือระยะสั้นๆ สักวันหนึ่งก็ต้องผ่านไป ชีวิตคนเรามีขึ้น มีลง มีทุกข์และมีสุข บางวันร้องไห้ บางวันหัวเราะ บางวันก็เฉยๆ หมุนเวียนกันไปตามแต่ละวัน สุดท้ายแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกความรู้สึกก็ต้องผ่านช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตไป และเหลือไว้แค่ความทรงจำนั่นเอง ชีวิตคนเราย่อมมีทั้งดีและไม่ดี ย่อมมีทั้งสุข มีทั้งทุกข์ ปะปนกันทุกตัวตน จะมีสุข จะมีทุกข์ อยู่ที่ตัวของเราเป็นผู้กระทำ มิใช่เวรกรรม เวรกรรมก็คือผลของการกระทำของตัวเราเอง มนุษย์ทุกคนชอบอ้างว่าไม่มีเวลา ทั้งที่มีเวลาเท่ากัน มนุษย์เอ๋ย เลิกอ้าง เลิกโทษนั่น โทษนี่สักที หันมามองตัวเอง แล้วแก้ไข ปรับปรุง ทำดีได้ดี เชื่อมั่นในคุณงามความดี ชีวิตนี้ก็สดใส ความสุข ความทุกข์ อยู่ที่ใจ ถามใครทำไม ถ้าไม่คิดแก้ไข อย่าลืมบุญคุณ อย่าลืมพ่อแม่ ชีวิตนี้จะไม่แย่ หมั่นสวดมนต์ สร้างกุศล แล้วผลจะไปไหน คุณผู้ฟังครับ สวดมนต์ไหว้พระ เป็นธรรมประจำชีวิต เป็นข้อคิดประจำชีวิต เกิดผลผลิตเพื่องอกงาม สร้างความดีให้แก่ตน ผลกำไรเป็นความดี เพื่อมอบให้แก่เพื่อนร่วมชาติ ร่วมโลก ได้อยู่ด้วยความมีโชคดี ทุกๆท่าน ขอให้ท่านสมาชิกในครอบครัว ได้สวดมนต์กันทุกคน ทุกครอบครัว เพื่อเป็นมงคลชีวิต จะเกิดฐานะดี มีปัญญา จะได้มีสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปในชีวิต ขอให้ความสุข ความเจริญ จงบังเกิดแก่ท่าน และครอบครัวของท่านเทอญ และสุดท้ายนี้ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ